สนับสนุนโดยวงในแอปพลิเคชันรีวิวร้านอาหารอันดับหนึ่งของไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคนไทยทั่วประเทศนะคะ สู่รายการ Beauty Daily by ดิฉันป๊อปไฮโซอ่า
และผมเบนซ์กฤษณาครับ นิดนึงรบกวนนิดนึงครับ วันนี้ชุดคุณป๊อปสวยมากเลย
ธรรมดาเอาดิฉันต้องต้อนรับ
ลอง present ลองหมุนหน่อย ลองหมุนหน่อยครับคุณป๊อป แม่ แป๊บหนึ่งนะครับ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ลูกปัดผู้ผู้ด้วยห้อยด้วย ชุดนี้คือได้รับการสนับสนับสนุนจากใครครับ
ซื้อเองค่ะ
ซื้อเอง
คุณกรุณาจับดิฉันนิดนึง
<laughs> อ่ะครับ
ตะคริวกินหว่างขาข้างซ้ายค่ะ ช่วยเอามือแยกหว่างขาฉันหน่อยค่ะ
แยกเลยตอนนี้เลยใช่ไหมครับกลางรายการนะครับ
แยกเลยค่ะ
ขอโทษนะครับ
แยกเลยค่ะ
เออ ไม่ออกครับ ไม่ออกครับ
เขาบอกว่า
ครับผม
ผู้หญิงเราเนี่ยถ้าร่างกายจะแข็งแรงเนี่ยต้องตื่นขึ้นมาแล้วไม่เหน็บชาไม่เป็นตะคริวนะ
อ๋อใช่ครับ ถูกต้องครับ
เชื่อไหมว่าบางคนเนี่ยตื่นขึ้นมานะเบน
ครับ
ชาตามมือตามเท้าเมาขี้ตาเคยเจอเมาขี้ตาไหม
ขนาดเบนยังเป็นเลยครับพี่ป๊อป
คือหมายความว่าไม่อยากจะลุกอะ
ใช่ครับ
แต่พี่เนี่ยบอกเลยนะลุกทุกเช้า
ลุกทุกเช้าเลยใช่ไหมครับ
คุณลุกทุกเช้าไหมล่ะ
ก็ลุกมาอาบน้ำแปรงฟันครับ อาบน้ำมาทำงาน
เออ
ลุกทุกเช้าเหมือนกัน
นะต้องพูดอย่างนี้นะครับว่าคนเราเนี่ยเวลาตื่นขึ้นมาในอายุขนาดไหนก็ตามนะคุณผู้ชมสำคัญตรงที่ว่าต้องไม่ขี้เศร้า
ครับ ครับ
สำคัญตรงที่ว่าต้องกระฉับกระเฉงกระปี้กระเป๋าแล้วก็ alert ตลอดเวลาเพราะความ
อืม ครับ
alert เนี่ยมันจะทำให้แอนโดรฟินในร่างกายเราคัดหลั่งสารแห่งความสุขและทำให้เรานั้นไม่แก่เขาบอกว่าคนเรามัวแต่ไปเติม
ครับ
growth hormone หรือไปทำ growth factor นะคะหรือไปทำให้ตัวเองหนุ่มสาวแต่จริงๆแล้วเนี่ยถามตัวเองเลยว่าถ้าเราเป็นคนมีวินัยในการตื่นตอนเช้าตื่นมาปุ๊บยืดเส้นยืดสายแล้วถ้าตื่นมาปุ๊บไม่มีความรู้สึกปวดเมื่อย
ครับ อืม ครับผม
ไม่เป็นตะคริวไม่มีเหน็บชาหรือไม่รู้สึกปวดหัว
ครับ
นั่นแหละค่ะร่างกายเราแข็งแรงและก็สมบูรณ์แต่ถ้าตื่นมาปุ๊บเคยมาปวดเมื่อยไม่อยากจะลุกปวดหัวแล้วก็โทษว่านอนไม่เต็มตา
ครับ แต่เบนซ์ เนี่ย ใช่ เบนซ์ ใช่เป็นประจำเลยครับตื่นมารู้สึกว่ามึนๆหัวรู้สึกแบบคล้ายๆเมาขี้ตาครับไม่ค่อยอยากลุกเลยจากเตียงพี่ป๊อปมีวิธีช่วยเบนซ์ไหมครับ
เออ เยอะอย่างแรกเลยเนี่ยออกซิเจนอยู่ในสมองเราไม่เต็มที่
ครับผม
วิธี basic ที่สุดนะคะคุณเปิดหน้าต่าง
ครับ
แล้วคุณก็หายใจเอาออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายหายใจลึกๆหายใจลึกๆให้เต็มปอดเลยนะคะพอให้เต็มปอดปุ๊บค่อยๆคลายออกซิเจน
อืม ครับผม
ออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายดีเนี่ยมันก็ทำให้เราลดการปวดหัวนะนี่คือยาพาราเซตามอลที่มีประโยชน์สำหรับร่างกายมากที่สุดก็คือการให้ออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงสมองก็ถึงมีคนบอกว่าคนเราขาดน้ำได้เต็มที่ก็สองวัน
ครับ อ๋อครับ อืมครับ ครับ
ขาดออกซิเจนได้กี่นาทีอะ
ได้ประมาณไม่เกินสองนาทีครับ
ถูกไหมถ้าไม่งั้นร่างกายเราก็สูญเสียออกซิเจนแล้ว
ใช่ครับ
ฉะนั้นเรื่องราววันนี้ครบถ้วนเลยค่ะ ออกซิเจนของความงามในวันนี้เนี่ย
ครับผม
ดาราสาวมาอยู่ในรายการกับเราผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นกระแสในเว็บไซต์เป็นกระทู้ที่พูดกันมากที่สุดว่า
อ๋อ ครับ
ต้องการอะไรก็ได้ตัวช่วยอะไรก็ได้ที่ใช้แล้วเนรมิตให้รู้สึกผุดผ่อง
ครับ ครับ
คำว่าเนรมิตให้รู้สึกผุดผ่อง
อืม
หนึ่งจะต้องไม่ยุ่งยาก
อ่าครับ
สองจะต้องไม่แพ้ง่าย
ครับ
แล้วสามนี่เป็นวัตถุประสงค์ของผู้บริโภคเลยนั่นก็คือผิดค่ะรูปนั่นก็คือจะต้องไม่แพ้ด้วย
ใช่ครับ
วันนี้น้องแป้งออนจิราจึงมาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ที่จะทำให้คุณนั้นสวยเปิดผิวใสภายใต้แปดชั่วโมงก็สามารถจะเห็นผลทันที
อืมครับมากันในแบรนด์เพปสกินครับในวันนี้ครับ
นะต้องบอกว่าวันนี้นะคะแบรนด์ของน้องแป้งจะมาอยู่พูดคุยกับเราผู้หญิงเราอ่ะกลัวที่สุดเลยก็คือการไม่แต่งหน้าเลยดารากลัวมากคือไม่แต่งหน้า
ครับ ครับ
แล้วเชื่อไหมว่าวันนี้น้องแป้งเนี่ยเข้ามาในสถานี เขาหน้าโล้นมาเลยนะ
หน้าล้นมาเลยอะครับเมื่อกี้
อ่า แล้วพอเขาแต่งหน้าพี่อยากจะให้เขาไม่แต่งหน้าเพราะพอเขาไม่แต่งหน้าเขาดูหน้าใสน่ารักกว่า
อือหือแต่ว่าเคล็ดลับต้องดีแน่เลยครับวันนี้
ใช่แล้วนะคะเรื่องราวดีๆราคาจับต้องได้ผลิตภัณฑ์ปลอดภัยได้รับอย.และเป็นผลิตภัณฑ์ที่คุณนั้นจะได้ข้อมูลเชิงลึกนะคะว่ามันทำมาจากอะไรมันมีประโยชน์อย่างไรแล้วก็มันให้คุณค่ากับผู้ที่ใช้ใครคือผู้ที่ต้องการใช้และการจับต้องนั้นไม่ได้ยากเลยแล้ววิธีการจะทำให้มันเห็นผลนั้นต้องทำอย่างไรที่สำคัญที่สุดการันตีโดยน้องแป้งออนจีราสาวสวยที่สวยทั้งนอกจอในจอสวยทั้งแต่งหน้าแล้วก็สวยทั้งไม่แต่งแล้วเดี๋ยววันหนึ่งพี่จะไปดูตอนเขาตื่นนอนนะ
ครับ ครับ ครับผม
ผู้หญิงของแท้ต้องสวยตอนตื่นนอนนะ
โหเป็นว่าสำหรับคุณแป้งนี่ถ้าเกิดว่ามีแบบตัวเลือกดีๆมีเคล็ดลับดีๆไงครับเป็นว่าตื่นนอนก็คงสวยแน่นอนครับ
เออ เอาละค่ะเดี๋ยวจะได้มาพูดคุยกับเธอนะคะเธอจะมีเวลาอยู่จำกัดมากๆจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ในวันนี้แล้วคุณจะได้ราคาพิเศษได้เงื่อนไขพิเศษแล้วก็ทำความรู้จักกันนอกเหนือจากนั้นยังสามารถเข้าไปใน
ครับ
ไอ จี ไลน์ แล้วก็ Instagram ได้นะคะคุณผู้ชมอยากจะอยู่ร่วมรายการกับเราวันนี้ประเด็น เอส เอ็ม เอส ต้องมาเฉลยกันก่อนว่าเมื่อวานนี้นะคะห้องเสื้อชื่อดังของสยามพารากอนมาอยู่กับเราชื่อห้องเสื้อ
อ่า ใช่ครับเป็นแบรนด์คอนทราสต์ครับ
Contrast นะคะน้องน้องแป้งเหมือนกันเนาะ
ใช่น้องแป้งเหมือนกันคุณแป้งคุณแป้งครับ
เขาชื่อน้องแป้งเหมือนกันนะคะน้องแป้งมาอยู่ในรายการกับเราได้แจกผลิตภัณฑ์ดีๆเป็นสร้อยคอนะคะของ Contrast นะคะที่อยู่หน้าจอและผู้โชคดีของ
ใช่ครับนี่เลยอยู่หน้าจอตอนนี้เลยครับ
เอส เอ็ม เอส เมื่อวานนี้มาจากจังหวัดนครราชสีมาได้แก่ผู้โชคดีหมายเลข
ใช่ครับ นี่ ศูนย์ แปด แปด เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เอช เอช ครับผม
เป็นผู้โชคดีที่เราจะส่งสร้อยเส้นนี้นะคะ
สำหรับคุณ ใช่ ครับ
เป็นสร้อยที่ทำจากขนหมาจิ้งจอกน้องเขาบอกนะคะแล้วก็มีเส้นมุกเป็นดีไซเนอร์นะคะส่งให้ถึงบ้านที่จังหวัดโคราชเลยนะคะ
ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เขียน เอส เอ็ม เอส มาว่าชุดกางเกงยีนเสื้อยืดสีขาวใส่สูททับมันดูเท่เก๋แล้วก็ดูมีสไตล์เออโอเคนะ
อ่าสำหรับคุณพันเทพนะครับนี่เลย
เพราะจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยผู้หญิงนะไม่จำเป็นต้องใส่แจ็คเก็ตหรือสเวตเตอร์ให้มันดูแล้วร้อนจนเกินไปกับอากาศบ้านเรา
ครับผม ครับ อ่าครับ
ฉะนั้นคุณสามารถที่จะสวมใส่กางเกงยีนแล้วก็ใส่แจ็คเก็ตได้เดี๋ยวนี้ยีนก็สามารถทำให้คุณนั้นแต่งตัวแล้วมี character ได้เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะส่วนประเด็น
ใช่ครับ
เอส เอ็ม เอส ในวันนี้เพียงคุณพิมพ์มาที่ สี่ หก สี่ สองเจ็ดแปดเจ็ดนะคะและประเด็นในวันนี้มีอยู่ว่า
สองเจ็ดแปดเจ็ดครับผม เคล็ดลับกระชากวัยของคุณคืออะไรครับให้ส่งมานะครับใน
อืม อืม
ในเอ่อ เอส เอ็ม เอส สี่หกสี่สองเจ็ดแปดเจ็ด ในวันนี้นะครับผม
เคล็ดลับการกระชากวัยของคุณอย่างเช่นออกกำลังกายเป็นประจำ
ของคุณคืออะไร ใช่แป๊บหนึ่ง
อย่างเช่นดื่มน้ำผลไม้เป็นประจำ
ครับผม พี่ป๊อปเนี่ยคือมีเคล็ดลับกระชากวัยยังไงบ้างครับ
ก็อย่าทำตัวให้เศร้าหมองทำชีวิตให้สดใสแล้วก็ดูแต่สิ่งอะไรที่มันดูเร้าใจ
ปกติเลย อืมครับผม
อ่าแล้วชีวิตก็สดใส
ครับผม
อ่ะคุณคิดดูว่าถ้าดิฉันเป็นคนต่างจังหวัดในวัยห้าสิบสามป่านนี้เป็นอีแก่แล้งทึงแล้ว
เป็นว่าคงจะแบบนั่งเลี้ยงหลานอยู่บ้าน
ถูกมาผู้หญิงบางคนหน้าอกยานถึงสะดือไปแล้ว
ใช่ครับ <laughs>
ถูกป่ะฉะนั้นคนในวัยไหนก็ตามห้ามแก่ห้ามสะกดคำว่าแก่เพราะกระจกทุกบานเนี่ยมันบอกเราสวยเราถึงเดินออกจากบ้านไม่มีใครส่องกระจกแล้วอุ้ยตายทุเรศได้ยังทุเรศแล้วเดินออกไม่มี
ใช่ครับ อ่าถูกต้องครับ ครับผม ไม่มีไม่มีใช่ครับ
เหมือนกับวันนี้ดิฉันมารู้จักกับน้องแป้งเนี่ยเดี๋ยวดิฉันจะเอาไปพอกนะ
ครับผม อ่า
พอพอกเสร็จดิฉันจะถ่ายลง ไอ จี ของรายการนะแล้วกรุณาดูนะว่ามันสวยหรือเปล่าแล้วคุณจะเห็นดิฉันหน้าใส
ครับ อ่าเดี๋ยวเป็นต้องมาลองพิสูจน์นะครับอย่างนี้เลย
อ่า นะแต่เราต้องอยู่คนละบ้านพอกนะ
<laughs> ไม่ได้เดี๋ยวมีปัญหาครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมขาวันนี้เคล็ดลับกระชากวัยของคุณคืออะไรรางวัลของผู้โชคดีจาก
<laughs> ครับผม
เอส เอ็ม เอส สี่หกสี่สองเจ็ดแปดเจ็ด
นี่เลย
เป็นอะไรเอ่ย
เป็นสร้อยครับสุดเก๋ของคอนทราสต์เหมือนเดิมครับไปอีกหนึ่งเส้นครับผม
อีกหนึ่งเส้น อ่านะคะคอนทัสให้เรามาสองเส้นเราเมื่อวานนี้เราแจกเป็นสีครีม
ครับ
วันนี้แจกเป็นสีดำนะคะคุณผู้ชมสามารถติดต่อสื่อสารกับรายการได้ข้อความทุกข้อความที่ขึ้นมาจะปรากฏอยู่หน้าจอเป็นรายการสดเป็นตัววิ่งนะคะ
ใช่ครับ เป็น real time นะครับ
ขอความร่วมมือก็คือใส่ชื่อใส่จังหวัดเดี๋ยวในช่วงของน้องแป้งมาออกอากาศคุณอาจจะอยากบอกน้องแป้งน่ารักจังเลยอยากเจอจังเลยตอนนี้มีผลงานอะไรครับผลิตภัณฑ์ซื้อได้ที่ไหนมันดีจริงเคยใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับก็พิมพ์พิมพ์
คุณก็พิมพ์มา
ใช่ครับ
แล้วคุณก็ใส่ชื่อ
พิมพ์ชื่อแล้วก็จังหวัดด้วยนะครับทีมงานจะได้ติดต่อครับ
สี่หกสี่สองเจ็ดแปดเจ็ด นะคะและในวันนี้นะคะอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจทีเดียว
ครับ ครับ
ผู้ชมเชื่อไหมว่าคนเราในสมัยก่อนเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้การทานวิตามินซี หนึ่งพันมิลลิกรัม
อืมถูกต้องครับ
หลีกเลี่ยงไม่ได้กับการที่คนเรากลัวมากเลยกับการที่เราเป็นโรคในสิ่งที่เราไม่ปรากฏให้เห็น โรคในสิ่งที่ไม่ปรากฏให้เห็นเนี่ยก็คืออย่างเช่นบางครั้งเนี่ยเราทอยรู้สึกเหนื่อยโดยไม่มีสาเหตุไปหาคุณหมอคุณหมอก็วินิจฉัยว่าเราไม่ได้เป็นอะไรแต่เราอะรู้ดีว่าเราจะไม่เป็นได้ยังไงทำไมเราอ่อนเพลียเรารู้สึกร่างกายไม่แข็งแรงผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็น
ครับ
number one in อเมริกาเลยนะคะในสหรัฐอเมริกาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้รับความนิยมอย่างมากเลยดิฉันรู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาประมาณสี่เดือน
ครับผม ครับ
ทดลองกับตัวเองแล้วก็เคยนิยมเครื่องดื่มแบบนี้กับหลายๆแบรนด์มากไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขายตรงเป็นบริษัทขึ้นต้นโดยตัว
อืม
U หรือแม้แต่บริษัทขึ้นต้นโดยตัว
ครับผม
G ทุกคนที่เอามาให้ดิฉันทานดิฉันทานแล้วแต่ยี่ห้อนี้อร่อย
ครับ
นอกจากอร่อยแล้วมันไม่แพงจับต้องได้สมเหตุสมผลคุณภาพที่ได้ประเมินได้จากตัวเราและที่สำคัญนะคะวันนี้จะมาบอกความหมายว่ามันคืออะไรกับผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า
เทรโวครับ
ค่ะวันนี้เทรโวคืออะไรเราจะรู้กันแล้วนะ
พี่ป๊อป ใช่ในมุมมองเบนเบนเคยได้ยินเทรโวเนี่ยมาหลายเดือนแล้วครับแต่เบนคิดว่าเป็นน้ำผลไม้ใช่ไหมครับพี่ป๊อป
อืม ไม่ใช่เดี๋ยววันนี้ละค่ะผู้เชี่ยวชาญจาก Trevo จะมาตอบคำถามคุณว่า
ครับ
Trevo จริงๆแล้วมันคืออะไรมันเป็นวิตามิน B รวมหรือเปล่าหรือมันเป็นน้ำผลไม้หรือถ้าเราทานแล้วเนี่ยเราอยากส่งผลให้เรื่องอะไรสำหรับดิฉันเองดิฉันทานแล้วดิฉันคาดหวังเพียงแค่ความแข็งแรงความสดใสกระปี้กระเป๋าไม่อิดโรยแล้วรู้สึกสดชื่นนี่คือการตอบโจทย์เบื้องต้นที่ผู้หญิงปรารถนากันทุกคนตอนนี้ก่อนที่จะไปดูสองเรื่องราวที่สำคัญของรายการ
อืม
Beauty Diary ในวันนี้นะคะเราไปดูผู้ให้การสนับสนุนทั้งแปดรายของรายการว่ามีดังต่อไปนี้ค่ะ
ครับผม ครับ
ยาสมุนไพรสตรีตาเอราสำหรับแก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ ช่วยฟอกโลหิต บำรุงโลหิต มีทั้งชนิดน้ำและชนิดแคปซูล ศูนย์ แปด สาม แปด สาม แปด เก้า เก้า สอง เก้า เอดิสันแฮร์เซ็นเตอร์ ศูนย์ สอง สอง ห้า สี่ ห้า สาม ห้า ศูนย์ น้ำดื่ม ฟูจิเอ็ม คุณภาพความสะอาดและบริการด้วยใจคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ น้ำดื่ม ฟูจิเอ็ม ศูนย์ สอง ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม เก้า สาม เครื่องปรุงรสอาหารตาปุ้ยเก่ง ปุ้ยเก่ง ปรุงง่ายได้รส ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด สอง ห้า แปด ห้า แปด ออพลัส ดูแลคุณเหมือนที่ ออพลัส ดูแลครอบครัว ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า หก เก้า สาม เจ็ด เก้า เซส สารสกัดจากมะรุมแอฟริกา ต่อต้านอนุมูลอิสระ ปกป้องผิวจากมลภาวะทางอากาศ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก ห้า สาม ห้า แปด แปด แอนนิคา ออร์แกนิกโฮมเมดสกินแคร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก เก้า สี่ เก้า หก สอง เก้า ไวต้าพลัส ออกซิเจนบำบัดขับสารพิษระดับเซลล์ ศูนย์ แปด เก้า สาม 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 เก้า หก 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 นั่นคือผู้ให้การสนับสนุนทั้ง แปด รายของรายการ
ครับผม
Beauty Daily นะคะ คุณผู้ชมขาเรื่องราวในวันนี้มันจะสร้าง inspiration แรงบันดาลใจให้คุณลุกขึ้นมาปฏิวัติเช่นเช่นเดียวกันกับการสอดคล้องกับผลิตภัณฑ์ในวันนี้ที่อย่าคิดว่าคนหนุ่มสาวจำเป็นต้องดูแลผิว
ครับ
จงคิดว่าทุกวัยที่คุณยังมีลมหายใจอยู่ ผิวพรรณมันบ่งบอกถึงสุขภาพพลานามัยจากภายใน เราไปดูคลิปนี้กันนะคะ
ใช่ครับ
เราจะเข้าช่วงแรกของรายการเป็นช่วงที่ทำให้คุณรู้สึกว่าผู้หญิงในวัย หกสิบ นั้นสามารถลุกขึ้นมาเป็น top model เขาทำได้อย่างไรและทำให้เขาเกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วเมื่อคุณดูแล้ว คุณอาจจะต้องรีบไปเปลี่ยนทรงผม รีบไปเปลี่ยนการแต่งหน้า หยิบชุดบิกินี่ขึ้นมาสวมใส่ แล้วก็ไปโพสท่าอยู่ที่ริมระเบียง เอาละค่ะ ไปดูช่วงแรกของรายการช่วง Tip and Trend ค่ะ
Trip and Trend ครับ
สนับสนุนรายการโดย เวโลกราฟ นาฬิกาอัจฉริยะเพื่อสุขภาพ
ขอขอบคุณนาฬิกาเวโรกราฟครับ นาฬิกาอัจฉริยะเพื่อสุขภาพครับผม
นอกเหนือจากที่คุณจะซื้อนาฬิกาเวโลกราฟได้ที่ร้าน iPhone ทุกสาขาแล้วนะคะ
ครับ
iStudio เนอะคุณก็สามารถจะซื้อได้ในรายการทุกๆวันศุกร์นะคะ
ใช่ครับ iStudio ครับ
คุณจะได้มีโอกาสรู้เรื่องราวเกี่ยวกับคุณสมบัติของนาฬิกาเวโลกราฟว่ามันช่วยเรื่องอะไรเกี่ยวกับหัวใจการหลับนอนและพฤติกรรมของคุณด้วยอ่ะถ้าพร้อมแล้ว
ใช่ครับ
พร้อมกันได้ยังเอ่ย
พร้อมแล้วครับผม
สะกิดคนข้างๆถ้าวันนี้คุณมีคุณป้าอยู่คุณยายอยู่
ครับ
หรือภรรยาคุณที่ดูแก่แรงทึ้งเหลือเกิน
ใช่ครับ
<laughs> คุณกรุณาให้ก็ดูคลิปนี้ แล้วคุณจะรู้ว่าผู้หญิงในวัย
ครับ
ห้าสิบเก้า เกือบจะ หกสิบ ปี เขาเนรมิตตัวเอง เป็นนางแบบที่จะทำให้คุณนั้นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองน่าดูคลิปนี้นะคะที่อยู่ใน
ครับผม
Trip and Trend นะคะนางแบบเราชื่อบุคคลนี้ชื่อว่ายัสมินา
ยาสมินาใช่ครับผม
ลอสซี่นะคะซึ่งเธอเป็นคนที่อยู่ในโลกแฟชั่นนะคะ
ถูกต้องครับ
ปัจจุบันเนี่ยยามิน่าลอสซี่เนี่ยอายุ ห้าสิบเก้า แล้วนะ
ใช่ครับกำลังจะเข้าหกสิบแล้วครับปีนี้โอ
แล้วดูหุ่นสิดูหุ่น
้ ในมุมมองพี่ป๊อปเนี่ยถ้าเกิดในมุมมองก่อนที่จะเจอคุณย่าคนเนี้ย ในมุมมองพี่ป๊อปคิดว่านางแบบเนี่ยต้องอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
พี่ดูแล้วน่าจะ ยี่สิบ ต้นต้น
ใช่เบนคิดว่าน่าประมาณยี่สิบปลายๆก็ได้นะครับ
ยี่สิบ ต้นต้นๆแต่ถามว่า เธอสามอาจจะดูแล้วมีความไม่กระชับในบางส่วน
ครับผม
แต่ถามว่าสมเหตุสมผลกับวัยขนาดนี้ทำได้อย่างนี้ถือว่าเสียแล้วนะอย่างนี้เรียกว่าเสียตัวจริงเลยนะยามิน่านะคะเกิดในประเทศฝรั่งเศสนะคะแล้วก็ตอนอายุ
อืมครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
ยี่สิบ ปลายๆเนี่ยเธอก็สนใจในเรื่องสุขภาพ แล้วก็เข้ามาอยู่ในวงการนางแบบและที่สำคัญเนี่ยเธอบอกกับตัวเองเสมอว่าไม่ว่าเธอจะอายุเท่าไหร่ก็ตามเด็กรุ่นใหม่ไม่สามารถที่จะทำอะไรเธอได้
ถูกต้องครับ
เพราะเธอยังคงมีความรู้สึกว่าเธอเป็นนางแบบตลอดเวลา
ใช่ครับ
ซึ่งปัจจุบันเธออายุ
ใช่ครับ
ห้าสิบเก้า ย่างจะ หกสิบ แล้ว แล้วก็ย้ายถิ่นฐานจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ มาอยู่ที่นครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็ทำให้เธอนั้นกลายเป็นนางแบบในแบรนด์ดัง ๆ อย่างเช่น
ใช่ครับผมในแบรนด์ เอ ที แอนด์ ที นะครับผมใช่ครับ
อ่าแล้วก็ Mastercard นะคะ น่าจะเป็นนางแบบที่สร้างความรู้สึกของ royalty ได้ดีกับเรื่องการเงินนะนะคะแล้วก็ที่สำคัญยังเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์เสื้อผ้า
ครับ
Mark and Spencer ด้วยนะคะ ซึ่ง Mark and Spencer ก็มีอยู่ใน Central ทุกสาขาอยู่แล้ว
ใช่ครับเคล็ดลับการดูแลตัวของเธอนะครับบอกว่าเธอทานอาหารออร์แกนิกเลยตั้งแต่เด็กๆเลยครับชอบชอบทานพวกอะโวคาโดเนื้อออร์แกนิกโดยเฉพาะปลาเนี่ยเธอชอบมาก
อืม เออ อืม อืม อย่างที่บอกนายว่าถ้าวันนี้คุณดูรายการอยู่เนี่ย
ครับผม
การเลือกอะไรที่มันเป็นธรรมชาติให้กับตัวเองไม่เป็นเคมีเนี่ย มันจะช่วยทำให้คุณนั้นไม่แก่เลย แต่ว่าในเวลาที่บางรูปก็ดูมีอายุนะแต่ถามว่าบางรูปเนี่ยก็ดูเซ็กซี่นะเออ
ครับ ครับ อ่ะพี่ป๊อปลองบอกว่าลองลองไม่ทราบอายุเธอมาก่อนพี่ป๊อปคิดว่า
ก็น่าจะประมาณสี่สิบต้นๆสี่สิบต้นๆแต่ว่าเธอดูแล้วไม่ค่อยมีไขมันเท่าไหร่นะ
เออเป็นว่าน่าจะได้นะครับประมาณสามสิบปลายนะครับได้เลย ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวนี้ฝรั่งจะนิยมที่จะมีกล้ามเนื้อ ต้องบอกว่าปัจจุบันนะคะ
ใช่ครับ
ยามิน่ามีความสุขกับชีวิตมากๆ และเธอเป็นคุณยายแล้วค่ะ มีหลานถึงสองคน และร่างกายของเธอก็ยังคงแข็งแรง look so strong อยู่นะคะ
ครับ ผม
มีความภาคภูมิใจว่าทุกวันนี้เธอดูเหมือนเป็นคน ยี่สิบ ปีตลอดเวลา และรูปร่างของเธอนั้นถึงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่เธอก็ยังมีความภูมิใจที่ปัจจุบันเนี่ยแบรนด์ต่างๆ
ครับผม
ในโลกนี้ก็ยังเลือกเธอเป็นนางแบบให้กับ
อืม
เสื้อผ้าในวัยที่อยู่ในวัย สี่สิบถึงหกสิบปีนะคะ
ครับผม
ต้องบอกว่านี่คือสิ่งหนึ่งที่เราอยากให้คุณรับรู้ว่าแม้แต่ผมหงอกเธอก็ไม่ได้ ปิดบังขนผมงอกนะ เพราะเธอคิดว่าการที่เธอมีผมงอกแล้วก็มีรอยตีนกาตามวัยเนี่ยมันเป็นเสน่ห์ของผู้หญิงที่สวยสมวัยในวัย
ใช่ครับ
ห้าสิบเก้าปี
ใช่ครับแต่เบนชอบวิธีการดูแลตัวเองของคุณยามิน่านะครับเพราะว่าทานอาหารออร์แกนิกด้วยออกกำลังกายแล้วก็เลือกทานแบบว่าที่เป็นเนื้อสัตว์ที่บอกว่าเป็นออร์แกนิกทั้งหมดเลยใช่ครับทำให้เราอายุยืน
อืม อืม อ่านะคะเอาละค่ะดูแล้วเป็นแนวทางให้คุณนั้นได้ลุกขึ้นมาปฏิวัติหลีกเลี่ยงไขมันบ้างนะหลีกเลี่ยงไขมันบ้างแล้วก็พยายามทำจิตใจให้ร่าเริงอย่าเครียดแล้วก็พักผ่อน
ครับ
take vacation บ้างแล้วอยากจะทำอะไรทำเถอะค่ะคุณผู้ชมค่ะร่างกายเป็นของเราแล้วก็ชีวิตนี้ไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะมีอยู่ได้ยาวนานขนาดไหนอยากจะทำอะไรทำถ้ามัวแต่ทำเพื่อคนอื่นแล้วคุณไม่สบายใจดิฉันบอกเลยว่าจิตใจมันทำให้คนเราแก่ได้นะและเมื่อคุณดูรายการในวันนี้เดี๋ยวช่วงต่อไปน้องแป้งมาอยู่ในรายการกับเราอย่ามัวแต่คิดเยอะว่ามันจะดีจริงหรือเปล่ามันจะเป็นอย่างไรถ้าแค่คิดว่ามันดีแล้วมันอยากจะสวยคิดสวยมันก็สวยนะคิดว่าจะสวยมันก็สวยนะคะอย่าลืมนะคะตอนนี้
อืม ครับ ครับ ครับผม ใช่ครับ
เอส เอ็ม เอส วิ่งมาแล้วว่ายังไงเอ่ย
ใช่ครับ นี่เลยกินอิ่มนอนหลับพักผ่อนเยอะๆค่ะจากคุณป้าน้อยนครปฐมนะครับใช่ขอย้ำประเด็น
ป้าน้อยนครปฐมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ
เอส เอ็ม เอส อีกหนึ่งรอบนะครับเคล็ดลับกระชากวัยของคุณคืออะไรครับผมให้ส่งมาที่
ค่ะ
สี่หกสี่สองเจ็ดแปดเจ็ดนะครับ
มันออกกำลังกายเป็นประจำจะได้ดูดี
สุขภ ชายสุขภาพแข็งแรงดูดีคุณสุนะครับนี่เลยแต่รบกวนนิดนึงว่าให้บอกจังหวัดมาด้วยนะครับเดี๋ยวทีมงานจะได้ติดต่อกลับนะครับคุณผู้ชม
นี่ ออกกำลังกายเป็นประจำอืม อืม เราจะได้ทราบว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่ดูรายการทั่วประเทศเลยนะคะ
ครับผม
เลือกกินอาหารที่มีประโยชน์คุณวันเพ็ญนะคะเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์แหมอยากลุ้นจังเลยวันนี้ใครจะได้นะอ่ะถ้าพร้อมแล้ว
ครับคุณมันเพนใช่ครับ ใช่ครับ
สี่หกสี่สองเจ็ดแปดเจ็ด คือเบอร์ของ เอสเอ็มเอสเดี๋ยวเราจะพักชมสิ่งที่น่าสนใจนะคะและเดี๋ยวผู้หญิงที่จะมานั่งคุยกับเราในห้องรับแขกของ
เอส เอ็ม เอสครับผม
Beauty Daily
ครับ
เธอเป็นเจ้าของแบรนด์และเป็นเจ้าของมาร์คที่ตอนนี้ดาราที่เรารู้อยู่แล้วว่าพฤติกรรมไม่ค่อยมีเวลาในการดูแลตัวเอง
อืม
สามารถใช้มาร์คตลับนี้กระปุกนี้ช่วยทำให้หน้ามี shock up เด้งดึงแล้วก็ทำให้หน้านั้นเหมือนได้รับออกซิเจนและทำให้หน้านั้นลดเลือนความอิดโรยของใบหน้าจะเป็นอย่างไรกับแบรนด์ที่ชื่อว่า
เว็บสกินครับ
เป๊ปสกินโดยน้องแป้งออนจิราสักครู่เดียวค่ะ